ผักสดๆจ้า ผักสดๆ ผักสดๆ ปลูกเองปลอดสารพิษนะจ๊ะ เหลือกำสุดท้ายแล้วจ้า นิว มองอะไรลูก
มองดูเสื้อผ้าน่ะยาย ใส่แต่เสื้อผ้าที่คนบริจาคมา อยากใส่สวยๆ บ้าง
อ่ะ วันนี้ยายขายผักได้ 50 บาท อยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกเอาลูกไป
ขอบคุณจ้ะยาย
วิตัวนี้น่ารักนะ เหมาะกับน้องมากเลย
ตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า
ปกติตัวเนี้ย199แต่ว่าพี่ให้น้องพิเศษเลย150 บาท
งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวนิว ได้ตัวไหนล่ะลูก
ไม่ได้เลยยาย มันมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ
เอ้า แล้วไม่พอเหรอ50 บาท งั้นเอาไปอีก50ยายมีอยู่50 บาท
ไม่เป็นไรหรอกยาย เก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า
หนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป สนใจมาทำงานกับพี่ไหม พี่กำลังหาพนักงานพอดีเลย
สนใจค่ะ ยายหนูจะมีงานทำแล้ว
นิว เดี๋ยวนิวอยู่หน้าร้านนะ เดี๋ยวเจ๊จะไปไล่ขายเสื้อผ้า
ค่ะเจ๊
วันนี้มาพบกับแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานเซต3ชิ้นนะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะ สีชมพู สีขาวอ้ายนิว วันนี้ยอดขายปังมากเลย เจ๊ไลได้ 1,000 บ้าน
1,000 บ้าน หมายถึงขายได้1,000ชุดเหรอคะเจ๊
ใช่แล้ว เตรียมแพ็คของกันได้เลย
ยาย หนูจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ได้สิ ได้สิ มารับเสื้อผ้ากับเจ๊ไปไลฟ์ขายได้เลย เดี๋ยวเจ๊คิดราคาส่งให้
ตัวนี้เป็นกางเกงสีน้ำตาลค่ะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ขายได้กี่ตัว
ขายไม่ได้สักตัวเลยยาย ไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไรลูก วันนี้ไม่มีวันหน้าก็มี คนเรามันต้องสู้ สู้เท่านั้นห้ามถอย
50 ตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนดู 5,000 คนนะคะ พรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยา
นิว
ย ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่ Galaxy A56 5G ผ่อนง่ายแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ดาวน์ไม่เกิน 800 บาท 1 แบงค์เทามีทอน คุ้มมาก เอาไปอวดยายมะเหมี่ยวดีกว่า
เอานิว วันนี้เธอไม่ได้ทำงานเหรอ
วันนี้เราหยุดน่ะ
นั่น เธอซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ Galaxy A56 5G อ่ะ สวยปะ
แม่ นางนิวมันได้โทรศัพท์ใหม่ หนูไม่ยอม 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 แม่มีเงินให้หนูยืมไหม หนูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ เงินออกเดี๋ยวหนูคืนให้
โอ้ยเงินตั้งเป็นหมื่นแม่ไม่มีหรอกลูก
แม่ แม่จะให้หนูน้อยหน้ายายนิวเหรอ
โอ้โห ถ่ายวิดีโอความชัดระดับ 4K เลย ดาวน์ไม่เกิน 800 แต่ได้โทรศัพท์ที่คุ้มค่าสุดๆ แถมมี AI ช่วยตัดคลิปลง TikTok ด้วย แค่จิ้มคลิกเดียวก็มีคลิปเลิศๆลงละ
นิวเลิกซื้อของมาอวดยายมะเหมี่ยวสักทีเถอะ
ก็ไม่ได้อวดนะคะ
มันเห็นนิวได้อะไรมันก็อยากจะได้ด้วย แม่ก็หมดปัญญากับมันแล้ว
มะเหมี่ยว เธอนี่ที่ฉันปั่นหัวเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ
นี่เธอเยอะเย้ยฉันเหรอ
ฉันจะบอกอะไรเธอนะมะเหมี่ยว โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันผ่อนเอา
ฮะ
ผ่อน
ใช่แล้ว ครั้งแรกดาวน์ไม่เกิน 800 บาท ก็เป็นเจ้าของ Galaxy A56 5G ได้แล้ว จ่ายน้อยได้เครื่องแรงกลับบ้านทันที
ดาวไม่เกิน800จริงเหรอ ถูกมาก
จริงสิ ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ผ่อนง่ายไม่ยุ่งยากแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
แม่ หนูจะไปผ่อนโทรศัพท์นะ
ไปสิไปสิแม่ก็จะไปผ่อนเหมือนกันโทรศัพท์เครื่องเดิมแม่เก่าแล้ว
รีบเลยนะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ไปไปไปเร็ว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 
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา
นิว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 ลูกแม่ลูกแม่มันสิ6 โมงแล้วแล้วมานอนซับหัวแรงยังอยู่นี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนซับหัวแรงเข้าใจบ่ผีสิอำ
โอ้ยแม่คนกำลังนอนแซ่บๆ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังขนาดเฮ็ดหยังขนาดมันค่ำมันมืดแล้วโบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
มันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายมองนี้ก็น่ามันคือยาวแท้
อ้าวอ้าวอ้าวเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืนคือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้เอาไปเก็บ
โอ้ย
ฮะเสียงหยังเสียงหยังไปตัดเล็บเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดเล็บตอนกลางคืนคือเฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำทีเดียวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ กินข้าวดีกว่า น้องบ่อนุญาตให้เจอ
เฮ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่ คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิล่องอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่า
เต๋าไปกินข้าวกัน
ไม่ไปเราจะซ้อม
หยุดไปกินข้าว เราเห็นเธอซ้อมตลอดเวลาเลยนะ จะซ้อมอะไรนักหนา
ก็เราซ้อมเราจะไปประกวด
เต๋าเรามีอะไรจะบอกเธอ
เรายังไม่ได้ท่อนสุดท้ายเลยเธอช่วยเราแต่งหน่อยได้ไหม
เราเนี่ยนะ เราไม่เคยแต่งเพลงเลยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกเรานะ
ช่างเถอะ เอาไว้หลังเธอแข่งเสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกัน เต๋าเรียนเสร็จแล้วเราไปกินไอติมกันปะ
ไม่ไปเราจะซ้อม
เอามานี่
นิวเอาคืนมานะ
อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เราอยากดีดบ้างอ่ะ เธอสอนเราได้ไหม
ได้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ปานิวกลับ
ปะ ท่อนนี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว เอาไปให้เต๋าดีกว่า พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ เต๋าอยู่ไหมคะ
เต๋าไม่อยู่จ้ะ ออกไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ฝากอันนี้ให้เต๋าหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เนื้อเพลงอะไรอ่ะ ฮะกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนเอาอันนี้มาฝากไว้ให้
เธอแต่งให้เราจนจบเลยเหรอ นิว บ้านว่างให้เช่า
เอาเต๋าไปไหนมา แล้วเป็นอะไรเนี่ยหน้าเศร้าๆเนี่ยฮะ
นิว
เสร็จออกคุณทำโครงการที่2ได้เลยนะคุณเต๋า
ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกลูกน้องจัดการให้ครับ
คุณเป็นวิศวกรที่เก่งมาก ฉันชื่นชมผลงานของคุณมานานแล้ว
4 ปีแล้วนะ เธอไปอยู่ที่ไหน
เสียงพิน เต๋า
นิว นิว เธอหายไปไหนมา
ครอบครัวเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
เธอรู้ไหมเรามานั่งรอเธอที่นี่ทุกวันเลยนะ แล้วเธอสบายดีไหม
เพราะเราคิดถึงเธอทุกวันเลย
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก จะเอาน้ำอะไรก็สั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูก จะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะคุณแม่หุ่นดี
ทุกวันเนี้ยสั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจัง เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณน้า
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป51Talk ตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะ51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า 14 ปี ที่สำคัญนะ ครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's rainy and cool. Yes or no?
Yes.
Yes.
Very good.
Yes.
Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. It's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป51Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้ง2 ฟอง แล้วก็ขนมเทียนอีกตั้ง4 ชิ้นเนี่ยแล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทู เมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาท นั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละโอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้วใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้วมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตากบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่เป็นไรครับคุณนายครับไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย รสมะพร้าวรสโปรดฉันเลย โอ๊ยฉันพลาดไปแล้วก็ติดข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ฉันชอบรสวานิลา รสใบเตยสามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะขนมหมดเลยป้าสองคนนี้มาวัดทีไรขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะฉันไม่หยิบก่อนตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉันฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มาผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โหป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไงมาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียวแต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับแต่งตัวดีมีฐานะแต่มาแย่งขนมเด็กวัดกินเนี่ยนะ
พอลล่าเธอให้เด็กนั่นไปเลยเดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้เสียแผนฉันหมด
ว้าวกินชาไทย น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกทีฟินสุด
ๆขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม